สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจ๊ะเอ๋นะคะ วันนี้จ๊ะเอ๋มารีวิวนอกสถานที่นะคะ วันนี้จ๊ะเอ๋จะนำรถคันนี้นะคะ ไปส่งมอบที่จังหวัดราชบุรีนะคะ เดี๋ยวมาชมกันว่าคันนี้เป็นรุ่นอะไรนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Wildtrak นะคะ ของเรามีทั้งหมดสี่รุ่นนั่นเองนะคะ มีตั้งแต่ตัว เกียร์ manual นะคะ แล้วก็จะเป็นเกียร์ออโต้หก speed นะคะ แล้วก็จะเป็นเกียร์สิบ speed นั่นเองนะคะคันที่อยู่ด้านหน้าของลูกค้านี้นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้หก speed นั่นเองนะคะ สีที่มีให้ลูกค้าเลือกนะคะ ก็จะมีสีแดงอ่าโทษทีค่ะ จะเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็สีส้ม สีขาว สามสีนี้จะเพิ่มเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แล้วก็จะมีสีบรอนซ์เงิน สีเทานะคะ ที่มีให้ลูกค้าเลือกนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาสอบถามจ๊ะเอ๋ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจ๊ะเอ๋ทิ้งในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์นี้ไว้นะคะ ตัวที่จ๊ะเอ๋รีวิวอยู่นี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์หก speed นะคะ ออโต้นะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านั่นเอง แล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ ราคาค่าตัวของเขานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะคะ ลูกค้าคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้จะเป็นสีเหลืองก็เพิ่มเงินอีกหนึ่งบาท หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เป็นราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะคะลูกค้าท่านนี้นะคะ จะเจ๊เอ๋จะ บอกคร่าวๆนะคะ ลูกค้าท่านนี้ประกอบอาชีพในเรื่องของอาชีพอิสระนะคะ เป็น ค้าขายนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของตัวค้าขายเกี่ยวกับ เห็ดเข็มทองค่ะ เป็นฟาร์มเห็ดเข็มทองนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าลูกค้าอาชีพไหนก็สามารถซื้อฟอร์ดได้นะคะ ลูกค้า เจ๊เอ๋ พาไปขับรถไปส่งลูกค้านะคะที่บ้านนะคะ
ตื่นเต้นจังเลยใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ
เดี๋ยวมาดูกันว่า ลูกค้า แฮปปี้ไหมนะคะ
เจ๊เอ๋ชอบนะคะในการเดินทางไปส่งรถลูกค้าต่างจังหวัด เพราะว่า ก็จะเป็นอานิสงส์ให้กับเจ๊เอ๋ด้วย เพราะว่าเจ๊เอ๋ก็ไม่ได้มีเวลาที่จะไปท่องเที่ยวเหมือนแบบคนอื่นเขาเนาะ ก็เป็นช่วงเวลาที่แบบไปส่งรถนี่แหละ คือเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเจ๊เอ๋ได้อาศัยไปเที่ยวด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เวลาเจ๊เอ๋ขับรถไปส่งเนี่ย เจ๊เอ๋ระมัดระวังอยู่แล้วเรื่องการ
อีกหกร้อยเมตรชิดขวาตรงทางแยกตามป้ายบอกทางราชบุรีนครปฐม
ขับรถนะคะเพราะว่าปกติแล้วก็เป็นคน ขับเร็วขับรถไม่เร็วอยู่แล้วนะคะลูกค้า
ชิดขวาตรงทางแยก
ไว้ใจได้เนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยแน่นอน รถของลูกค้าไปถึงลูกค้าปลอดภัยแน่นอนนะคะ
ไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า
อันนี้เรามาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ ลูกค้ากำลังตรวจ รถอยู่นะคะ ตอนนี้กำลังตรวจรถตอนส่งมอบนะคะ มาถึงทันเลิกลูกค้าพอดีเลยนะคะ ตรงนี้พี่พศวัตรก็จะทำการปีหน้าเนี่ยจะทำการเปิดบริษัทในเรื่องของไอศครีมนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยู่ จังหวัดราชบุรีอยากจะได้แฟรนไชส์นะคะ ติดต่อพี่เขาได้เลยโทรเข้ามาขอเบอร์เจ๊เอ๋ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเจ๊เอ๋ให้เบอร์พี่เขาไปเนาะเผื่อลูกค้าท่านใดอยากจะเปิดในเรื่องของตัวแฟรนไชส์เป็นไอศครีมนะคะ อันนี้นี่ไงสาวน้อยเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ น้องจะเป็นพรีเซนเตอร์ในเรื่องของ ตัวไอศครีมนะคะ อันนี้เป็นไอศครีมชื่ออะไรนะ ไอศครีมชื่ออะไรที่ร้านชื่ออะไร
โกบิไอศกรีม
โอเค ใครอยากได้ในเรื่องของแฟรนไชส์นะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ พี่เขาจะเปิดรับในเรื่องของตัวแฟรนไชส์นะคะ โกบิไอศครีมนั่นเองอยู่จังหวัดราชบุรีนะคะ แล้วก็ พี่ฉันพิทยาก็เปิดในเรื่องของขายส่งในเรื่องของอ่าเห็ดเข็มทองนะคะ ในตลาดจังหวัดราชบุรีใช่ไหมคะพี่ อยู่ต้องจังหวัดอะอยู่ ตลาดอะไรคะพี่
ค่ะ ศรีเมืองค่ะ
ตลาดศรีเมืองนะคะ ลูกค้าท่านใดอยากได้ในเรื่องของเห็ดเข็มทองนะคะ ไปจัดจำหน่ายนะคะ มารับจากพี่เขาได้เลยนะคะ พี่
ค่ะ
ราคาส่งใช่ไหมพี่
จ้ะ ราคาส่งค่ะ
อันนี้เจ๊โปรโมทให้ด้วยนะ
<chuckles>
โปรโมทในเรื่องของร้านให้พี่เขาด้วยนะคะตรงนี้
ค่ะ
เนาะลูกค้าพี่พี่เขาค้าขายธุรอาชีพธุรกิจนะคะ ธุรกิจส่วนตัวน้องก็ในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะคะ ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะ อันนี้ใช้เวลาอยู่ไม่ถึงสิบวันเลยนะคะ อันนี้ผลแอปพูฟอนุมัติไวนะคะ พี่เขากำลังทำการตรวจรถอยู่นะคะ พี่เขาแบบ ปลื้มปลื้มมากเลย <laughs> กับรถคันนี้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจ๊ไปจัดการเรื่องเอกสารให้พี่เขาก่อนนะคะ คันนี้ลูกค้าไม่ได้แต่งอะไรเลยนะคะ เพราะว่าพี่พศวัตรบอกว่าต้องการใช้รถแบบเดิมๆนะคะ ไม่อยากจะตกแต่งอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงพี่เขาจะไปตกแต่งเอง ถ้าเกิดว่าพี่เขาขอลองขับแบบเดิมๆก่อนนะคะ อันนี้ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจ๊ไปจัดการเรื่องเอกสารก่อน ค่ะ เจ๊ก็ได้มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ ส่งมอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็การเดินทางก็ไม่ยากเลยนะคะ ก็วันนี้เจ๊มาส่งมอบรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจในเรื่องของโปรโมชั่น ฟอร์ด นะคะ โทรเข้ามาสอบถามเจ๊เอ๋ได้เลยนะคะ อันนี้ลูกค้าก็แฮปปี้ในการรับรถนะคะ ลูกค้าก็ตื่นเต้นนิดนึงเนาะ ก็วันนี้เจ๊ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก่อนอื่นก่อนจะปิดคลิปนะคะ เจ๊เอ๋ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจ๊ะเอ๋ด้วยนะคะ ถ้าเกิดอยากจะสอบถามในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ จ๊ะเอ๋ยินดีตอบทุกคำถามนะคะ ลูกค้า วันนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าจ๊ะเอ๋จะมารีวิวรุ่นไหนให้ลูกค้าชมนะคะ วันนี้ก็ขอสวัสดีนะคะ ลูกค้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สนับสนุนโดย ฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์สอง สี่สองแปด ห้าแปดแปดแปด